ด้วยโครงการนี้มีอายุค่อนข้างนาน ทำให้ข้อมูลต่างๆระบบแผนผังที่เราได้รับจากโครงการเนี่ยบางทีมันมันไม่ครบถ้วนทำให้เรื่องงานกล้องวงจรปิดเนี่ยเราไม่มีแผนผังเลย ทีมช่างนะฮะเข้ามาสำรวจภายในโครงการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจุดติดตั้งกล้องจุดเดินสายสำรวจใหม่หมดเลยแล้วก็ช่วยออกแบบ ทำแผนผังให้กับเราว่าจะติดตั้งใหม่แบบไหนยังไง ค่อนข้างพอใจมากครับเพราะว่า งานติดตั้งเรียบร้อยทุกจุดครบถ้วนแม้กระทั่งจุดเดินสายบางครั้งเราคิดว่ามันอาจจะต้องมีปัญหาเพราะว่าที่นี่เป็นงานเดินสายใต้ดินทั้งหมดแต่ว่าช่างก็ทำได้เรียบร้อยครับ ประทับใจพิเศษน่าจะเป็นการดำเนินงานที่รวดเร็วคือค่อนข้างเร็วกว่าความคาดหมายที่คิดไว้ครับ ผมนะนายสราวุฒิ งามวงศ์ครับในฐานะผู้จัดการ หมู่บ้าน Grand Bangkok Boulevard รัชดารามอินทราสองก็ต้องขอขอบคุณบริษัท The Infinity Grand ที่เข้ามาดำเนินการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด ที่ดีมีคุณภาพราคาย่อมเยา ขอบคุณครับ